โอเคนะผมก็ขอกล่าวสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะในเกม Roblox นะผมนั่นมีชื่อว่า Verse P นั่นเองนะผมก็ map นี้ก็กลับกันมาอีกแล้วนะเพราะว่า map นี้เนี่ยมันทำการอัปเดตมานะผมและคลิปนี้นะผมผมก็จะมาสอนนะวิธีการหา Witch ทั้งหมดนะมันชื่อว่า Witch หรือ Wif หรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า
Wisp, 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 w w wisp.
โอเคก็ประมาณนั้นเลยนะสำหรับเอ่อชื่อของมันนั่นก็ Wisp นะครับผมเออก็ ผมก็จะมาบอกกันนะว่ามันเกิดที่ไหนบ้างนะซึ่งการเกิดของมันเนี่ยมันจะเกิดทั่ว map เลยนะก็คือทั่วเกาะนั่นเองนะคลิปนี้นะมีน้องในดิสบอกให้ผมทำนะแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากมาร่วมจอยกันร่วมคุยกันเล่นๆเนี่ยก็สามารถเข้า Discord ได้ใต้คลิปนะแล้วก่อนไปดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ
DZEEDSHOP ร้านไก่เบ็ดที่ถูกที่สุดในประเทศ มีตั้งแต่ หนึ่ง bet ไปจนถึง สิบ bet เบ็ดเดฟโนไลท์และไทเทนมีหมดรับฟาร์มเลเวลเงินหินทำเบ็ดต่างๆ กด game pass ราคาถูกรับเติม Robux แท้ มีโค้ดและไก่เบ็ดแจกด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิป
แล้วเวลาที่ Wisp จะเกิดเนี่ยมันจะเกิดทุกๆหนึ่งนาทีนั่นเองนะพอมันเกิดเนี่ยมันก็จะเขียนว่า has summon เอ่อ somewhere นะเราก็จะไปหากันนะแล้วก็จุดที่มันอยู่เนี่ยก็มีประมาณ แปด จุดนั่นเองนะก็คือ แปด เกาะนั่นเองก็ มาเริ่มกันดีกว่านะที่เกาะแรกน่าจะเป็นเกาะ Starter นะ Starter ก็เป็นเกาะ Starter เกาะ Starter นะเอ่อมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะก็อยู่ใกล้ๆที่ spawn เลยที่ spawn อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนาะมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยเนาะผมมีรูปขึ้นให้ด้วยเนาะสำหรับสำหรับใครที่แบบว่าไม่เชื่อผมเนาะเออ ก็อยู่ตรงนี้แหละเนาะแล้วจุดที่สองเนี่ยก็จะเป็นเกาะเอ่อเกาะบอสนั่นเองเนาะ เกาะบอสเกาะบอสเกาะบอส อ๋อก็บินมาตรงนี้เนาะเขาก็จะอยู่ตรงรูนี้เนาะหรือรูรูนี้หรือรูนี้วะเนี่ย ผมจำไม่ได้เนาะผมก็เอออยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นรูตรงนี้แหละเนาะเออก็มีรูปขึ้นให้อีกเช่นเคยเนาะแล้วก็เกาะต่อไปน่าจะเป็นเกาะเกาะ arcade แล้วกันเนาะ arcade เนี่ยมันจะอยู่ ตรงข้างๆเกาะเนาะที่มันจะเป็นต้นไม้ เออนี่ไงตรงต้นนี้เลยเนาะก็ผมมีรูปขึ้นให้ผมมีน่าจะมีรูปขึ้นให้ทุกเกาะเลยเนาะเพราะว่าเออพอผมเห็นเนี่ยผมก็แคปไว้ทุกเกาะเลยต่อไปเป็นเกาะเออฟอสแล้วกันเนาะนี่ เกาะฟอสเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยเนาะสำหรับจุดเอ่อเกิดของเขาเนาะแล้วพอผมบอกท่านแปดจุดไปเนี่ยผมก็จะมา สรุปให้ด้วยเนาะว่า Witch เนี่ยมันมีกี่ประเภทกันเนาะมันไม่ได้มีแค่ประเภทเดียวเนาะต่อไปน่าจะเป็นเกาะแชลทาวน์เนาะเกาะมารีนั่นเองเนาะจุดที่มันจะเกิดเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้เลยเนาะ ตรงเอ่อมุมตรงนี้เลย <laughs> ก็มีรูปขึ้นให้อีกแล้วเออผมลืมเกาะไหนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแล้วก็ต่อไปเนาะจะเป็นเกาะของอื ผมลืมชื่อเกาะ Blacksmith เออ ชื่อเกาะชื่อว่า Blacksmith เนาะมันก็จะอยู่ด้านบนนี้เลยเนาะอยู่ตรงปล่องไฟตรงนี้เนาะใช่หรือเปล่าอาจจะใช่เนาะไปที่เกาะต่อไปกันดีกว่าเนาะก็คือเกาะ Desert นั่นเองอยู่ใกล้ๆกันเลย งั้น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 จุดที่มันจะอยู่นะก็คืออยู่ด้านหลังเกาะตรงนี้เลยเนาะเป็นต้นมะพร้าวต้นเดียวตรงนี้เลย อยู่น่าจะตรงนี้เลยเนาะเออรูปก็ดูตามรูปไปแล้วกันเนาะ แล้วก็จุดสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ที่เกาะคาคากุระเท้าวาร์ปมา จุดที่มันจะอยู่จะเป็นบนเอ่อ หลังคาบ้านตรงนี้เนาะเป็นขอบ ขอบขอบนี้เนาะ ก็ตามรูปที่ผมขึ้นให้เลยก็มีประมาณนี้เลยเนาะสำหรับจุดของ Witch นะครับผม แล้วตอนนี้ผมมี Witch เนาะอยู่ สองอันเนาะก็ผมขาดอันนึงเนาะก็คือเออ อะไรวะ หรือผมมีครบทุกอันแล้ววะเนี่ย ผมมีครบทุกอันแล้วหรือเปล่าเนาะเอออาจจะมีครบทุกอันแล้วเนาะเพราะว่าโอเคซึ่งผมจะขึ้นรูปให้เนาะทั้งสามอันเนาะแล้วก็ บอกด้วยเนาะว่ามันเอ่อว่ามันจะ buff อะไรให้เราเนาะซึ่งอันแรกเนี่ยจะเป็น Wish ธรรมดาเนาะก็คือเป็นอันนี้เลยเนาะก็ Wish อันนี้เนาะหาง่ายสุดแล้วเนาะก็ก็คือ passive ของมันเนี่ยมันจะ heal เลือดเราเนาะตอนที่เราเอ่อลด เอช พี เนาะก็คือ เอช พี เราลดเนาะก็สมมุติคุณโดนตีหนึ่งฮิตปุ๊บเนาะ Wish อันนี้เนาะมันจะ heal คุณแบบน่าจะประมาณหมื่นสองหมื่นเนาะเท่าที่ผมเห็นคนใช้มาเนาะก็เลือดลดปุ๊บฮิวปั๊บเลือดลดปุ๊บฮิวปั๊บประมาณนั้นเลยเนาะเออก็ ต่อไปนะเป็น internal wish นะครับผม internal เนี่ยมันจะทำให้ enemy เนาะติดน้ำแข็งนั่นเองนั่นก็คือ ไม่จำเป็นต้องใช้เอ่อของ artifact หรือว่าหมัดอุระอุเมะเลยนั่นก็คือ internal wish นะจะทำการตีเนาะแล้วจะติดน้ำแข็งเหมือนกันเลยเนาะ ตีติดน้ำแข็งมันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะไป ลองทำให้ดูเนาะก็ เนี่ยประมาณนี้เลยเนาะตีไปจะติดน้ำแข็งแบบนี้เลยแล้วจะทำให้ศัตรูเนาะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนาะก็คือแบบเดินไม่ได้วิ่งไม่ได้ใช้ skill ใส่เราไม่ได้เนาะถ้าเขาติดอยู่ในน้ำแข็งประมาณนั้นเลยเนาะแล้วต่อไปนะเป็น Lucky Wish นะผมเป็นเอ่อของที่ผมสวมใส่อยู่ตอนนี้เลยเนาะก็คือเขาน่าจะบวก Lucky ให้เราเนาะห้าเปอร์เซ็นต์เนาะประมาณนั้นเลย ผมไม่แน่ใจว่า ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเยอะหรือเปล่าแต่ว่าผมเป็นคนดวงไม่มีผมก็เลยใช้ <laughs> แล้วก็เขาจะเพิ่มเอ่อโอกาสตกปลาให้เราเนาะเป็นคูณสองนั่นเองเนาะเออก็ lucky ในการตกปลาเนี่ยมันก็จะเป็นคูณสองนั่นเองเนาะแล้วก็จะได้โชคในการตกปลาเป็นคูณสองนั่นเองเนาะสำหรับสายแบบเอ่อ เอ เอฟ เค เลยเนาะสายนี้เนาะก็ผมไม่แน่ใจว่าสายไหนมันดีที่สุดเนาะแต่ก็อยู่ที่ทุกคนเลือกกันเลยเนาะผมน่าจะเลือกเป็น lucky ไปสักวิธีการเปลี่ยนเอ่อ wish เนี่ยก็คือเขาจะมีน้ำยา remove เอ่อ wish ให้เนาะผมก็เป็นเอ่ออย่างเป็นรูปอย่างนี้เลยเนาะก็วิธีการหาเนี่ยเราจะหาได้จากกล่องนั่นเองเนาะน่าจะแบบกล่องทุกกล่องในเกมเลยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะไปลองตีบอสให้เนาะผมว่าแต่ว่าส่วนมากผมจะได้มาจากกล่องของเอ่อ Lancer เนาะ ลันเซอร์เป็นบอสตัวใหม่จากคลิปที่แล้วนั่นเองนะผมก็ทำคลิปไปแล้วก็สำหรับใครที่ที่ยังไม่ได้ดูนะก็อย่าลืมไป รับชมกันด้วยนะผมขอบคุณครับผม ตีมาตั้งนานลืมใส่ฮาคิ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเรามาดูกันว่ามันจะ drop ให้เราไหม เออไม่ drop ให้นะครับผมเออแล้วก็ drop ดาบมาด้วยอันนึง อือหือ โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะสำหรับคลิปนี้นะผมก็น่าจะไม่ได้มาหาให้ดูเพราะว่ามันไม่เกิดเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับคลิปนี้ได้เออประโยชน์อะไรหรือเปล่าก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนอีกเนี่ยหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับแบบอะไรอีกเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้ผมก็จะอ่านแล้วก็ กดใจไว้ให้นะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอบคุณครับผมแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับผมถ้าใครทำแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะผมบ๊ายบายครับ See ya ครับผม